สำหรับเพื่อนๆที่ท่องยุทธจักรภายใน ตามแนวทางใน จุดๆๆอะไรก็ตามนะครับตามแต่ละแขนง A B C D F G ไม่ต้องพยายามสรุปอะไรมากไปกว่า รู้สึกถึงความรู้สึกนะครับ ในความรู้สึกถึงความรู้สึกที่มันค่อนข้างคลีนหน่อยก็คือรู้สึกถึงความร้อนในร่างกายแล้วก็ ไฟฟ้า ถามว่าทำไมรู้ไหม ความเป็นจริงของสภาพอ่ะอีความร้อนมันก็มาจากย่อขยายเนี่ย ความเป็นจริงของไฟฟ้าก็มาจากอีบึ้มเนี่ย ความเป็นจริงของ ความเปลี่ยนแปลง ก็คือบันทึก อีความเป็นจริงของความเป็นจริงอ่ะมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้คือตัวนี้ มันไม่ มันไม่แปรผันไม่ผกผันมันเป็นอุปกรณ์ที่ตายตัว เขาเขาอะไรเขาที่สื่อสารมนุษย์ต่างดาวได้ถึงได้บอกว่า เป็นอุปกรณ์หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อีตัวสองตัวเนี่ย มันตายตัวเข้าใจคำว่าตายตัวปะมันล็อกสเปค มันง่ายมากเลยนะผมจะบอกให้ ไอ้สองตัวนี้มันเป็น based on ที่ ก็เป็นครส เป็นครสย่อขยายกับอีบึ้ม อีตรงนี้ต่างหากที่มัน ถ้าพูดถึงเป็นเมทริกซ์ไม่มีอยู่จริง ไอ้คำว่าไม่มีอยู่จริงก็อย่าไปบอกว่ามันไม่จริงนะ มันจริง มันจริงครับ อันนี้ต้องหากที่ต้องไม่มีอยู่จริงอ้าวเห็นไหม ทั้งทั้งที่ มันของจริงมันเป็นสภาพแห่งความเป็นจริง ไอ้ในเนี้ยจะเป็นสภาวะ จริงในตัวก็เป็นสภาวะได้ สภาพก็ได้สภาวะก็ได้ จะภาวะก็ได้ มันเป็น V shape มันเป็นรูปกรวยก้นหอยอ่ะทั้งตัวเราเนี่ยเป็นก้นหอย วิ่งเข้าหาศูนย์กลาง โดยธรรมชาติครับ ไม่ต้องไป ต้องไปจริงจังไม่ต้องไปซีเรียสให้มันมากไม่ต้องไปแปลความมันมาก เนี่ยเจาะจงแล้วบอกให้ว่าอีย่อขยายไก่บึ้มเนี่ยเกาะตัวนี้แค่นั้นแหละมันเป็นรหัสทันที อีที่มันเป็นไม่รหัสทันทีเนี่ยเพราะว่ามัน มันบรรจุไปด้วยสองข้างทาง แต่แกนคู่เนี่ยนี่มันเป็นแก่นแกนภายใน อีบึ้มกับย่อขยายเนี่ย สังเกตดิครับว่า จะมีการพัฒนาการในระดับของปัจจุบันก็ก็เรียก ธรรมะเพ่นพ่าน ธรรมะหอมอ สมัยก่อนก็โลกธรรมนะครับแต่หลังๆมามันเป็นมนุษย์ มันจะเริ่มเป็นมนุษย์ครับ ผมก็เลยเรียกมันว่าคปตอก็คือความเป็นตัวเองนั่นเอง ใครก็ตามที่ อ้างเอาอยู่อ่ะมันจะมีอยู่สองตำแหน่งคืออ้างถึงกับอ้างอิง อ้างถึงเนี่ยโดยทั่วไปเลยสมัยก่อนคืออ้างถึงเขา อ้างอิงตัวเรา สมัยเราก็คือบันทึกนั่นเองครับ เนี่ย ส่วนใหญ่แล้ว เพ่นพ่าน ล่าอะไร สมัยก่อนล่าแต้มเนาะ เดี๋ยวนี้ล่ารางวัลมั่งล่า ล่าความรู้สึก สะใจ เอาชนะ มี มีก้อน เนี่ยใช้แล้วต้องหมดไป หมดไปเท่ากับปัจจุบัน ยังประโยชน์ให้กับตัวเราก็คือ มันคือการรู้ตัวเราแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรพิเศษเลย ถ้าเกินกว่านี้คืออาการ อาการ ถ้าเป็นช้างอ่ะ <coughs> ช้างอะไรอ่ะตกมัน ใช่ไหม อะไรอ่ะ ถ้าเป็นติดก็ติดสัตว์ประหลาด จะไปอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวนี้ เพราะฉะนั้นมันเป็นวิวัฒน์ครับตั้งแต่โควิดมาไม่ต้อง ไม่ต้องไป ไม่ต้องไปอะไร ไม่ต้องเอาเป็นเอาตายครับต่อไม่ทำมันก็ตาย <laughs> ไม่ต้องไปทำเอาเป็นเอาตาย ไม่ทำก็ ต้องตาย ถ้าไม่ตายก็ ก็คือไม่เกิดแล้วเนาะ ถ้าไม่ตายหรือตายหรือตายไม่จริง <laughs> นะครับ ทั้งหมดมันไปอยู่ที่สภาพ นะครับ มันต้อง แยกย้ายกลับไปโตนะครับ ไปทำตามสภาพเป็นความเป็นจริงของแต่ละคนแต่ละท่าน มันไม่ได้ไป ไปกู้โลกกู้ชาติกู้ตะวันกู้แดดกู้ฟ้ากู้ฝนกู้หมอกหรอกนะครับ มันตอบตัวเราว่าตัวเกิดแค่นั้นเอง ตัวเราน่ะ ที่มาถอยหลังมันมายังไง ไอ้ระหว่างทางมายังไงอ่ะ มันก็ไม่รู้ตัวเรามันก็เป๋ ปริ้ม เพี้ยน เพ้อเจ้อ เราร้อนร้อนรุ่ม มันจะวิ่งพล่านซึ่งมันเป็นออร์แกนิกนะครับ ดังนั้นใครที่ ยังเป็นตัวเองไม่ได้ครับ อย่าให้ใครมาจูงจมูก อย่าให้ใครมาบงการอย่าให้ใครมาบอกตัวเรามันไม่ได้หรอกครับ พ่อแม่เรา ก็ยังไม่ทำเลยทั่วๆไปเท่าที่เห็นนะพ่อแม่ก็ไม่ได้ทำนอกจากบังคับให้เรียนหนังสือกับ เป็นคนดีเด็กดีแล้วก็ จบสูงๆอะไรเงี้ยพ่อแม่ แต่ภายในอะครับมันมันไม่ขึ้นตรงกับอะไร มันอิสระ และความเป็นอิสระนี้ ก็ต้องละความเป็นอิสระต่างหาก เนี่ยพูดพูดตรงมากนะจะบอกให้แต่ว่าไม่อยากให้เสียความรู้สึกกัน เพราะเท่าที่เห็นดูแล้วก็ ยัง ยังคงเป็นออร์แกนิก จริงๆแล้วอะครับทุกๆตำแหน่งอะมันเป็นจริงมาก่อนก่อนจะมีเราซะอีกไม่จำเป็นจะต้องมีหรือไม่มีอะไรมันเป็นมาก่อนแล้วครับ คือหมายความว่าต่อทุกๆคนต้องวิวัฒน์หินทุกก้อนดินดินทุก เม็ดทรายทุกเม็ด ดาวทุกดวงมันต้องวิวัฒน์อยู่แล้ว ไม่ต้องคุยแข่งกันข่มกันเอาชนะกัน ไปล่า ล่าอะไร ไปล่าอาณานิคมอะหลังๆมาชอบล่าอาณานิคมกันจังเลย เข้าใจปะเป็นพานเป็นพาน ที่มาพูดเนี่ยก็คือไปเห็นคลิปนะว่า แพ้ทางคนรุ่น เกิดใหม่กันนะครับจะบอกให้เกิดใหม่มันบังคับ มันเป็นภาพบังคับว่ามันจะดีกว่าเดิม เสร็จคนรุ่นใหม่หมดนะผมบอกให้เลย อย่า อย่าไปหลงกลใคร ทำเองชงเองกินเองเป็นตัวเองซะแล้วก็ คำว่าใช้แล้วหมดไปอะครับหมดไปอะ คือเรื่องพื้นๆนี่แหละไม่ได้วิลิศมาหรามันเป็นสมบัติ ไม่ใช่ทรัพย์นะครับมันเป็นสมบัติพื้นฐานของมนุษย์ที่จะรู้เรื่องราวตัวเราซึ่งเป็นปกติธรรมดามันจะยังผล ไปสู่ความเป็นปกติธรรมดา นะครับ ปกติตัวเรา ธรรมดาก็ คอมมอนง่ายๆธรรมดา อย่าว่าไม่ต้องทำก็ได้ครับไม่ต้องทำมันก็ได้ ทำมันก็ได้ สองคำทำอ้างถึงกับอ้างอิงให้มันหมดไปหมดไปเสร็จปุ๊บมันจะวูบขึ้นมาใหม่เนี่ยนะเอามาใช้ ไม่ต้องติด flow ไม่ต้องรอ flow ไม่ต้องเรียนรอ higher self ไม่ต้องรอว่าต้องมีจักระไม่ต้องรอต้องมีอานาปานสติไม่ต้องรอว่าวิมฮอปไม่ต้องรอว่าเกาเคาเจอร์ไม่ต้องรอครับ มนุษย์มันหายใจอยู่แล้ว ทีนี้ถ้ามันมี ดีกว่าไหมดีกว่าถามว่าทำไม มันจะรู้สึกได้ครับ แต่ถามว่า พ้นความเป็นช่องทางธรรมชาติไหมไม่มีทางครับ ไม่มีทางครับงงเลย <laughs> พอมันอยู่ในช่องทางธรรมชาติมันจะแกว่งมันจะเป็นตุปะตุเป๋ มันจะไม่ มันจะไม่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 อะไร ไม่รู้สึกมันจะมีแต่ความรู้สึก ความรู้สึกตรงนี้แหละครับก็คือภาษา ทีนี้ มาโต้เถียงภาษาชนะภาษาหรือล่าอาณานิคมทางความรู้สึกเนี่ยตอนนี้เริ่มเป็น คำถามอ้าวแล้วยังไงต่อมันต้องไร้ความรู้สึก ถ้าถามว่าในแผ่นดินโลกที่ผมเจอมีอยู่แค่ที่เดียว เจ้าเดียว มีคนเดียวครับ ที่พูดเรื่องไร้ความรู้สึกแต่ไม่ใช่อาเจียนนะ ไม่ใช่ผม ถามว่าถ้าผมจะพูดผมจะพูดอะไรผมจะพูดตัวว่างไม่ว่าง ตัวว่างกับไม่ว่าง ตัวหมุนเนี่ย ก็คือแนวตั้งแนวราบจุดหมุนหยุดความรู้สึกอย่างเงี้ยผมจะพูดตัวพวกนี้ แล้วถามว่าไร้ความรู้สึกมีอยู่ที่เดียวครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆ เป็นตัวเองเถอะง่ายกว่า นะ เจียนไม่อยากจะบอกว่าเชื่อเจียนเถอะอะไรเงี้ย เป็นตัวเองเถอะง่ายกว่าแม่งโคตรแบบ เสรีภาพแล้วก็มีความภาคภูมิใจ อย่าไปเป็นเครื่องมือใครอย่าไปเป็นทาสใครอย่าไปเป็น อย่าไปเป็นสาวกใคร เออเข้าใจไหม ไม่ต้องไปเป็น ลัทธิละเทอะ ใช่ไหมครับปล่อยเจนคนเดียวเหลนเป๋นเนี่ย ให้เจนเป็นคนเดียว เป็นอะไรอ่ะ เป็นเพื่อนไง เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนให้เป็นเห็นไหม ส่วนมากเนี่ยเห็นเป็นเพื่อนไม่เป็นพอไม่เป็นเสร็จปุ๊บก็ จ้องทำลายกันจ้องล้างกันจ้องเน็กจ้องแนมจ้องแซะจ้องว่าจ้องถากถางจ้อง จ้องจะ ให้ร้ายกันพูดถึงกันในแง่ร้ายไม่สนับสนุนส่งเสริมกัน พูดจาลับหลังไอ้เรื่องพวกนี้แหละครับพอมันเกิดมันจะวัด จริงแล้วเจ้าตัวควรจะรู้นะว่าใครมีบทบาททำอะไรหรือไม่ทำอะไร จริงๆไม่ค่อยกล้าที่จะไปยุ่งกับใครเลยนะมากๆๆเกรงว่าจะไปเป็นเหตุ คำว่าเป็นเหตุก็มีอยู่เจ้าเดียวในโลกออนไลน์ ทำเหตุกันชิบหายเลยทุกวันนี้ชอบแต่จะทำเหตุทำเหตุ ใครที่หลุดเข้ามาในครสได้ก็ถือว่า ยินดีต้อนรับนะครับ ยังไงก็สนับสนุนความเป็นสุขภาพดีกับติปีอะไรนะสุขภาพดีไม่ได้ fit and firm นะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่หล่อสวย มันดีท็อกทั้งภายใน นะครับ ดีท็อกด้วยอากาศ ยังไงก็อากาศนี่เป็นตัวจักรกลสำคัญ เก้าสิบเก้าจุดเก้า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  เปอร์เซ็นต์ แล้วต่อมาคือติดปีกรายได้ทำสองอย่างนี้ฮะ ติดปีกรายได้ไม่ใช่ fiat ครับติดปีกรายได้คืออะไรก็ได้ธรรมชาติแลกเปลี่ยนนะครับ ก็ หลังมาก็จะเริ่มมีคน มาแลกเปลี่ยนกับครสครสก็แลกกลับนะครับก็จะเชิญมาใครที่เห็นประโยชน์ ก็จะเชิญมาให้เหยียบศีรษะ เหยียบแม่งเลย มาให้เหยียบหัว นะครับ ถ้าไม่เหยียบก็ต้องเอาอะไรมาแลก ไม่มีอะไรมาแลกก็ไม่ต้องสนครับมาเหยียบหัวนี่ ถามว่าทำไมรู้ปะ เวลาคล้อยหลังไปแล้วอ่ะไม่มีอะไรต่ำกว่า ส้นตีนแล้วที่เหยียบหัวครสได้ใช่ไหมว่ามันจะได้แบบ พูดไม่ได้ มันจะพูดไม่ได้เว้ยว่า ให้ร้ายให้คุณให้โทษไม่ได้อะไรเนี่ยเพราะว่าครสมันต่ำที่สุดแล้วนั่นแหละ สะใจดี เนาะ เป็นตัวเองเถอะครับเป็นตัวเองเถอะ จะรู้ตื่นไม่รู้ตื่นอย่าไปแคร์ จะปฏิบัติมากปฏิบัติน้อยจะรู้ตามมากตามน้อย จะฟลุก จะรู้เองหรือจะอย่าไปแคร์ สู้คนเป็นตัวเองไม่ได้สู้ทำมาหากินไม่ได้บอกให้ที่ขนเข็นผักที่กล้ามใหญ่ๆที่แบบออกแรงนะครับนั่นแหละ นี่เราก็อะไรออกแรงจะได้แรงเนี่ยเห็นไหม ยังไงก็สู้ทำมาหากินไม่ได้สู้การใช้ชีวิตจริงไม่ได้หรอกครับไม่ใช่มานั่ง จับ จุดๆๆแล้วจุดๆๆแล้วก็จุดๆๆใช่หรอกครับ มันต้อง ไปใช้ชีวิตเข้าใจชีวิต รู้สึกถึงความเป็นชีวิต ก็ ยังประโยชน์ให้กับตนเองและผู้อื่นอย่างมีนัยสำคัญไม่มากก็น้อยจริง มันเป็นเรื่องที่แลกเปลี่ยนเป็นกฎเกณฑ์ธรรมชาติอยู่แล้วจะไม่หนีพ้นอากาศหรอกมันไม่ได้เก่งมีอะไรใครเก่งงั้น มันหายใจงั้นน่ะอย่ามาบอกว่าไม่หายใจมันดูดไปปื้อแล้วอย่ามาบอกไม่หายใจ นี่ผมก็รอรอเวลาอีกสองวันผมจะขึ้นไปกรุงเทพนะครับนอนที่บุรีรัมย์เนี่ย แล้วก็จัดห้องไว้ให้ดีนะธรรมชาติมีพัดลม <laughs> ชอบเลย มีพัดลมหนึ่งตัวห้องน้ำสะอาดชิบหายอยู่ข้างล่างนะครับในตู้นี่มีแต่ของกินเต็มไปหมดมีนมมีนมมีอะไร ก็ดีขอบคุณธรรมชาติขอบคุณตัวเราขอบคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่มอบความเป็นเราปกป้องคุ้มครองตัวเรา นะครับขอบคุณมากๆที่ไม่ทำให้เรา อยู่ไปใต้เงื่อนไข <laughs> เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะแม่งเป็นตัวเองคำว่าเป็นตัวเองเป็นแบบไหนรู้ไหมครับเป็นเบสออนแบบดิบๆเถื่อนๆเลยเพราะว่าผมเป็นคนที่ไม่ค่อย ผมไม่ค่อยอะไรกับอะไรแล้วก็ชอบที่ไม่ยอมรับคอรสอนี่สิผมไม่โคตรสะใจเลย เอออย่าเอาคอรสอไปใช้ในทางที่เป็นอย่างอื่นเลยครับมันเป็น มันเป็นของอาเจียนนี่แหละคนเดียว ไม่ใช่ของใครหรอกครับแล้วก็ไม่ต้องมาพูดถึงคอรสอ โอเคปะ พูดถึงของตัวเองแหละ นะครับ ใครพูดถึงผมก็คือขาดผมไม่ได้ขาดคอรสอไม่ได้นึกออกไหมฮะ นั่นแหละ พูดถึงผมพูดถึงคอรสอ พูดในฐานะอะไรอ่ะ ระวังให้ดีสำคัญสำคัญความคิดสำคัญความรู้สึกสำคัญบันทึก ใช่ไหม ในโลกออนไลน์ก็อย่ามองตนเนี่ย emotion นะครับ นี่พูดในโลกออนไลน์สี่คำนะ เห็นไหมครับ ยังไงก็สู้ ทำมาหากินไม่ได้หรอกครับ สู้ยอดมนุษย์ แม่สายเชียงรายอ่ะ แล้วก็หนองคายภูเก็ต สู้ยอดมนุษย์ที่เขานั่นแหละเดินดินกันนะแล้วก็วิ่งกันไปช่วยกันทั้งหมดแหละนั่นแหละครับคือยอดมนุษย์ที่แท้ ออฟไลน์นี่แหละ อย่าไปบ้ากับมันครับไอ้เรื่องที่มันมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้มันไม่ได้มีอะไรหรอกหลังกระดานน่ะ จริง หลังกระดานน่ะไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ไปนั่งเฝ้ากันเองอ่ะ ไป ไม่มีอะไรหรอกครับมันอยู่ที่หน้ากระดาน ตัวว่างมันไม่มีอะไรเลยครับ โอ้มันแทบจะกอจอเลยครับกอจอรู้จักกอจอวะ เข้าใจปะหลังกระดาน กอจอกอดอ เอ่อ จี โอ ดี สจ สจทอย่างเงี้ย ยังไงก็ไม่มีอะไรเลยครับ ไม่มีอะไรหรอก ตรงหลังกระดานนะไม่มีหออะไรเลย ใครแปลได้นะฟัง <laughs> กลัว สี่กลัวคือกอฟอ ทั่วไปมนุษย์ทั่วไปมนุษย์ตำราจะกอฟอ สอง ก ย ต สาม ต ก ข สี่ อะไร อหอ โอ้ยสี่คำนี้ใครรู้นี่สุดยอดเลยนะ โอเคนะครับ ไม่มีอะไรสู้ออฟไลน์ได้หรอกครับ จะออนไลน์ออนไลน์สู้ไม่ได้หรอกนะครับยังไงก็สู้ไม่ได้ ยิ่ง กล้าตัดสถานภาพแบบ นักบวชไหมอ่ะ เขาตัดสถานภาพ ออกเขาไปเอาตัวที่มันไม่มีสถานภาพ อันนั้นต่างหากที่เขาเรียกว่าไม่มีก็ให้ได้นั่นนะไม่มียังให้ได้โอเคไหม ก็ถือว่า บ่นนะ พอสมควร ที่ไปรูดฟีดเจอคลิป เอาเป็นเอาตายกันเลยเดี๋ยวนี้ ใครอย่ามายุ่งกับครสเลยนะครับ ไปตามที่ชอบที่ชอบ อย่ามายุ่ง ครสจะทำมาหารับประทานเนี่ย เนี่ยได้งานมาตัวหนึ่งต้องไป ทำให้มันถึงพร้อมเนี่ย ทำงานทำการดีกว่าครับนะบอกตัวเองด้วย ใครไม่ทำอะไรนี่ถือว่า ไปที่ชอบที่ชอบเถอะครับนะ โอเคนะ แต่ถ้าอยากรู้เรื่องคปตอก็มา จัดมา เป็นคณะเป็นบุคคลเป็นอะไรก็ว่าไปแต่ต้องมีอะไรมาแลกนะถ้าไม่แลกก็ต้องเหยียบหัวนะเออ ครส เจริญความรู้สึกครับ